พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง1วันนะครับ
เย้
โดยที่วันนี้นะฉันจะให้พวกนายเนี่ยเป็นหัวหน้าคนงานนะเว้ยสั่งงานให้คนสร้างอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นไปเรื่อย
เอ้
เฮ้
ๆ
ย
ย
นี่แล้วตอนนี้คือคนงานเยอะมากมี1คนเป็นไง
เจ๊
สร้างประมาณ10 ปีเดี๋ยวก็เสร็จ
โอ้ย
แล้วนี่สร้างอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะเอเลี่ยนคนงานเขาก็จะวางแบบนี้ไปเรื่อยๆให้พวกนายสั่งงานได้เลย
ไอ้รีบๆทำดิหัวหน้ารอนานแล้วเนี่ยไม่มีที่อยู่แล้วเนี่ยสร้างบ้านให้ฉันด้วยนะเว้ย
รีบทำงานเร็วๆเข้า
โอ้ย
ไป
นี่ทุกคนครับด้านล่างนี้จะมีให้เราอัปเกรดได้นะอัปเกรดคนงานเพื่อเพิ่มคนงานนะครับแล้วก็มีความเร็วมีรายได้อะไรพวกนี้อัปเกรดไปเรื่อยๆนะอ๋อเราสามารถคลิกเพื่อเพิ่มคนงานได้คืออะไรวะนี่ อ๋อนี่เหมือนมีไนตัสติดคนงานโอ้โห
เฮ้ย
คนงานมีเทอร์โบแหละ
โอ้ดูเดินไวขึ้นด้วย
โอ้ตรงนี้มีให้เรากดอัปเกรดได้ด้วยทุกคนครับอ๋อระดับเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เงินมา 5,000 นะกดรับมาเลยประมาณนี้
ว้าว
และหลังจากนั้นก็มาอัปเกรดตรงนี้เกมมีแค่นี้อะไรก็คลิกคลิกคลิกไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนั้น
เฮ้ยเจ้ากบอย่าลืมหมุนนะเว้ยหมุนได้ฟรีรอบหนึ่งนะ
โอเคในด้านบนใช่ไหมหมุนเลยทุกคนดูซิว่าจะได้อะไรดวงจะดีไหม โอ้ยได้มา 50,000 มาเยี่ยม
ว้าว
เฮ้ย50,000เหมือนกัน
50,000เหมือนกัน
เอา 53,000 คนเลยแหละนี่ก็กดอัปเกรดไปโอ้อัปเกรดได้รวมมากนี่ level up ตรงนี้รับเงิน10,000ก็อัปเกรดแบบนี้โอเค
ทำงานเยอะๆนะคนงานแต่ว่าสร้างอะไรของพวกนายเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าด้านซ้ายนี่มีให้ดูอาคารอยู่นะตอนนี้คือสร้างได้ 8% แล้วนะเว้ย
อาคารรูปทรงอย่างกับต้นไม้
ใช่อะไรนี่และดอมกิฟต์เอ้ยได้เงินมา 200,000 มา
เฮ้ย
เขาบอกว่าขอบคุณที่เล่นโอ้โหเขาขอบคุณเราเขาเลยให้เงินมา 200,000 โอเคขอบคุณมากครับอัปเกรดได้เลยเร็วๆไงนี่โหเกมดี
โอ้
ขอดูร้านค้าดีว่ามีอะไรซื้อไหมจะมีอันนี้ให้เราซื้อทุกคนครับเป็น VIP แล้วก็มีเป็นสุดยอดชุดเพิ่มอะไรไม่รู้ 3,999 โรสบักโอ้โหแพงเกินยังไม่ซื้อแล้วกันนะคอยดูทีหลังว่ามีเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโหพวกนายดูมีบล็อกสีทองด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
คนงานไปทำหล่นซ่วมมาหรือเปล่า
โอ้อยากได้รูปปั้นตัวฉันเลย
เดี๋ยววันหลังจ้างคนงานสร้างรูปปั้นนายเอาหัวโตๆเลย
เฮ้ยอะไรของนายเนี่ยเอเลี่ยนรูปปั้นของนายก็อยู่ตรงนี้ยังไงเล่า
ว้าย โอ้ย
<laughs> นี่ไง
ไม่ใช่นี่มันเห็น
อ้าวอิฐหายไปแล้วโอเคมีอิฐมาส่งโอ้โหดู
โอ้โห
โอ้อีแดง
โอ้แค่การส่งอิฐดูดิโหยิงเป็นปืนฉีดน้ำเลยแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วฝั่งตรงข้ามนั่นของเอเลี่ยนแล้วแน่
ใช่นั่นคือของฉันเอง
แต่ที่สำคัญกว่าของเอเลี่ยนก็คือข้างๆของนายนะจ๊ะเกอร์
เอ้ยเดี๋ยวมีอะไร
ทำไมเฮ้ย
คือออบบี้เว้ ย
โอ้โห
ว้าว
นี่มัน obby buff ใช่ไหมนี่
ใช่แล้ว obby ที่จะ buff ตังค์และความเร็วละมั้ง
ไหนลองดูทุกคนระดับง่ายดูเสื้อมันง่ายแค่ไหนระดับง่ายนี่โอเคโดดมาตึ๊บทางนี้
โอ้โห เจ็บ
ว้า
ทาง
อ่ะ
ชา
นี้กระชา
แฮป
เว้ยเดี๋ยวโอ้โคตร
อ่ะ
นี่แน่ข้ามเลย
ง่าย
โอ้ง่าย <laughs> ง่ายจริงว้าย
โอ้
อย่า
เออฉันเผลอลวง
เฮ้ย
โอ้ยเก็บเพชร
ได้เพชรมา
แหม่เอาแล้วเพชรทำอะไรได้ทุกคนด้านขวามีพลังตรงนี้คืออะไรไม่รู้ค่อยดูทีหลัง มี reward ตรงนี้นะเราสามารถที่จะอ๋อถ้าเล่น30นาทีเราจะได้เหรียญหลายตัว 1.5 อะไรก็ไม่รู้ไหนลองเล่นระดับกลางนี้เล่นได้ต่อเลยไหมนี่อ่ะลองดู
ลองเข้าต่อเลย
เจ็บ
เอ้ย
เจ็บเจ็บเมื่อกี้มันง่าย
อาจืบมาชา
อ่ะ อ่ะ
โดดทางนี้เมื่อกี้มันง่ายเกินอ่ะเฮ้ย
ว้าย
ต้องโดดแบบปลอดภัยหายห่วงเพราะว่า safety first
Safety first นะครับนี่โดดทางนี้ปึ๊บได้ไหมวะ
โอ้ได้แล้ว
โอ้ได้เหมือนกัน
ได้แต่เพชรแล้วเนี่ยแต่ยังไม่รู้เลยเพชรเอาไปทำอะไร
นั่นดี
นั่นหนีไม่รู้เลยทุกคนกด level up ตรงนี้ไหนดูดิยากแค่ไหนก็เห็นเป็นเลเซอร์แบบนี้แทบทุกอันปึ๊บโอ้แต่มันเล็กมาก อ่ะ
เฮ้ย
ปึ๊บทางนี้โอ้นี่ยากแล้วล่ะครับเนี่ยบ้านผมเรียกโคตรเวลี่ง่ายนี่ ไอ้ยากตรงไหนวะ <laughs> ไม่เห็นจะยากสักนิดโอ้แต่เวลารอนี่คือครึ่งชั่วโมงเลยนะนานจริงอ่ะ
นานมาก
อัปเกรดไป
อ๋ อยากตรงเวลารอนี่เอง
ไหนดูซิกลับมาดูดิคนงานสร้างถึงไหนแล้วโอ้โหดูดิเริ่มเป็น
ง่าย
โอ้
รูปเป็นร่างแล้วว่ะ
โอ้ยสร้างเร็วๆดีคนนั้นฉันอยากอยู่บ้านแล้ว
สร้างโครงแล้ว
ในภาพตัวอย่างของฉันนี่คือมันได้ 62% แล้วนะจาก 8% เมื่อกี้
โอ
โอ้โห้
เยอะมาก
เอ้ยอยากจะรู้ว่าถ้าคนงานสร้างเสร็จพวกนายจะออกได้ไหมลองอยู่ในนั้นไปเรื่อยๆนะ
ได้
อยู่ไป <laughs> อยู่ไปไม่ต้องออกมา
ตั้งแต่คนงานทำเนี่ยยังไม่ได้พักกินข้าวเลยนะจ๊ะก็
เออทำทั้งวันเลย
ช่างคนงานช่างคนงานเว้ยฉันไม่สนใจ
โอ้
นี่
ย
อัปเกรด
นายจ้างชั่วร้าย
เออนายจ้างไม่ดี
เหมือนเจอที่ให้ใช้เพชรและเจ้าก็
ตรงไหนอ่ะ
เอ้ย
ร้านค้าแล้วก็เหรียญนะ
อ๋อนี่ไงใช้เพชรซื้อเงินได้
แต่ว่านะถ้าเขาจะให้เพชรมาซื้อเงินแบบนี้ทำไมไม่ให้เงินมาเลยล่ะ
นั่นดีบ้านจะเสร็จแล้วเว้ย
พวกนายอยู่นั่นไปนะห้ามออกมาเอ้ยฉลามเข้าไปอยู่
ขอโทษขอโทษ
เอาล่ะมาดูทุกคนนี่ครับตอนนี้เราสร้างบ้านสุดสวยงามสร้างบ้านให้หมานะครับแล้วก็มีหมาอยู่แล้วตอนนี้หมาหัวโต
โอ้ยโอ้โหออกเลย
โอ้ ย
โอ้ยเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกคนตอนนี้นะครับเป็นเหมือนนี่เลยว่าศาลาจีนนะ
โอ้ย
มีต้นไผ่ซะด้วย
เหมือนศาลานั่งพักพิงของคนจีนแล้วเราก็สามารถที่จะสร้างได้ต่อเลยนะเว้ยนี่
อ้าว
โอ้ ดูคนงานวิ่งเลย โอ้ลูกเสือหรือเปล่านี่
โอ้นี่ไงเขาขอบคุณอีกแล้วได้มา400,000โอ้เกมนี้ขอบคุณบ่อยเหลือเกินขอบคุณแม่ครับ
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมาอีกแล้วก็เอาตังค์มาเยอะๆด้วย
เออ
หรือไม่ต้องขอบคุณก็ได้เอาตังค์มาอย่างเดียวพอกดสปินเลยตรงนี้นะครับผม
เฮ้ยนายซื้อเงินได้แล้วนะจะเกิบ
โอเค เอ้ยได้อะไรนี่บวก3นาทีคูณ10ทุกคนคูณ13นาทีซื้ออันนี้ละกัน600,000โอเคเรียบร้อยเนื่องจากพวกนายเป็นวิศวกรที่โคตรเทพลองเดาดูว่าสิ่งนี้คืออะไรที่คนสร้างอยู่เนี่ย
อ่าปราสาททราย
โอ้ยปราสาททรายเอามา
สิ่งนี้คือวัดทะเลทรายนะพวกนายก็ดูสิมันมีชื่อบอกอยู่นะ
ว่าทะเลว่าทะเลทราย โอ้ฉลามขี้โกงฉันได้นายเดา
เออ
เจ็บ
นี่
ระดับ very ง่าย
อ่ะ
อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราเติม auto click คือคนงานเราจะติดในตาตลอดเวลาหรือเปล่าวะ
เออนั่นดี
อ่ะ89ซื้อหน่อยดิคูณ10 30นาทีก็ยังดีวะนี่ซื้อเลยทุกคนครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อเป็น auto click ด้วยละกันนะครับเพื่อเพิ่มความเร็วๆเกมจะได้จบเร็วๆมาดูซิว่าเป็นไงคนจะติดในตาตลอดเวลาหรือเปล่านะ ซื้อเลยนี่โอเคเรียบร้อย
ไม่เห็นมีในตัดเลยเจ้ากบ
อ๋อนี่ต้องเปิดก่อนโอเคเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้
เอ
ย
โอ้โหคนติดในตาตลอดเวลา
อ อยากจะจ้างไอรอนแมนมาทำงานก่อสร้าง
เร็วเร็วรีบวางเร็วเร็วเร็วทำงานแข่งขัน
หลังจากผ่านมาสักแป๊บนะทุกคนครับตอนนี้คือเอเลี่ยนได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งก่อสร้างเลยเว้ยดูดิ
วัดทะเลทรายของเราก็มีพระพุทธรูปสักที
แม่
โอ้ย
โอ้พระพุทธรูปหัวโตด้วยองค์นี้
หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโต โอ้โหย สปินได้แล้วโอเคมากดดูดิจะได้อะไรนะ5 4 3 2ได้อะไรครับเนี่ยโอ้ได้เงินมา50,000หนูน้อย
โอ้ยนิดเดียวเอง
สปินได้500 M
ไป 500 M มา
โอ้ย 500 M เลยอ่ะ
โอ้โหย
เศรษฐีไม่ทำแล้วงานก่อสร้างขอไปเที่ยวก่อนนะเว้
โอ้
ย
ย
ไม่โอ้โหเรียบร้อยตอนนี้เสร็จแล้วทุกคนอันนี้ครับ
โอ้สวยเหมือนกันนะนี่
เป็นเหมือนปราสาททรายที่แบบใหญ่ๆนะครับผมเขาบอกว่าบ้านหลังเล็กนะอันนี้โอเคสร้างไปนะคนงานนายรวยและฉลามมาเลี้ยงฉันบ้างดีเย็นนี้ไปกินหมูกระทะนะเว้ย
เออฉันขอชาบูนะ
อยากกินก็ใช้ตังค์ตัวเองเซ่ฉันไม่เลี้ยงหรอกนะเว้ย
ขอฉลาม500 ล้านอ่ะขอกินชาบูได้ไหม
มื้อเดียวเอง
ไม่เอาไม่เอาโหยแค่ตังค์อัพคนงานฉันก็จะหมดแล้วเนี่ย
เพื่อเราขี้เหนียวว่าเอเลี่ยน
ตัดเพื่อนเลยไหม
ตัดเลยตัดทิ้งเลย
อ๋อฉันไม่เลี้ยงชาบูก็ได้เดี๋ยวฉันซื้อรถแลมโบกินี่ให้ละกัน
ไม่เอามันกินไม่ได้
เออฉันอยากกินมากกว่า เออ
โอ้ยเอเลี่ยนดอกเซียน
เออ เออไปแล้ว
ผมเห็นตรงนี้มันมีคำว่า super builder นะน่าจะเป็นพวกแบบนักสร้างแบบซูเปอร์นะทุกคนน่าจะสร้างเร็วขึ้นแล้วพวกนี้จะลองซื้อสัก30นาทีดูแล้วกันนะ
โอ้โห
โอ้ยไม่มีตังค์ว่ะพวกนาย
อ้าว
เราสามารถจ้าง alien worker ได้ด้วยเว้ย699 Robux เน่โหเอเลี่ยนเอายานายมาใช้แรงงานว่ะ
เฮ้ย โอ้นิสัยไม่ดี
โอ้มีเป็นแบบว่า fast worker มีคนงานทองมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนี่ทุกคน strong worker ก็มีตรงนี้ตอนแรกฉันคิดว่าจะไม่เอาเอเลี่ยนมาเป็นคนงานมาแต่ฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันอยากเอามาเป็นคนงานเพราะว่างานจะได้เสร็จเร็วๆ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาคนงานของคนอื่นดิไม่เอาเอเลี่ยน
ไกเอเลี่ยนมันเทพนี่หว่าต้อง699 Robux นี่ฉันจะไปเติมแล้วก็ไปอัปเกรดแล้วเนี่ย
เอ้ยเผาพาชันน่ะไม่
เอาเลยเจ้ากบอยากมีเอเลี่ยนเป็นลูกน้อง
เเคจะไปเติมแล้วจะเอาไว้เรียกมาเป็นแรงงานแห่งชาติแล้ว
ไม่
ซื้อเลยซื้อเลย
โอ้โหเรียบร้อยทุกคนครับตรงนี้สร้างเสร็จแล้วนะหลังจากที่ผมไปเติมมานะคะผมก็เป็นประมาณนี้นะบ้านหลังเล็กดูดีนี
อ๋อ่ มินิมอล
ผมจะซื้อเลยนะทุกคนอันนี้ครับโอเค699 Robux โคตร double เพลงแต่ว่าก็จะยอมไงเพราะว่ามันทำงานเร็วดีนะครับผมกดซื้อแล้วเรียบร้อยดูซิว่าเป็นยังไง
เออ
ตรงนี้เหรอโอ้ยเดี๋ยว
มาแล้ว
อันนี้คนงานเอเลี่ยนแล้วเนี่ย
อ้าว อ้าว
ก็มีคนเดียวเองอ่ะเนี่ย
โอ้ยคนเดียวเองอ่ะ
แล้วเอเลี่ยนตรงไหนเนี่ยแค่ใส่หมวกสีเขียว
อ้าว
อ้าวไม่ตรงปกแล้วเนี่ยเป็นสีเขียวแบบนี้เป็นเหมือนหน้าคนแล้วแค่ชุดเขียวเดี๋ยวแป๊บนึงในร้านค้านี่คือเป็นหน้าแบบนี้เลยนะคือแบบเป็นหน้าเขียวๆตาโตๆเลยนะ
เฮ้ยนายจ้างผิดคนปะเนี่ย
หรือว่าเป็นเอเลี่ยนคอสเพย์ไหม คอสเพย์เป็นเอเลี่ยนหรือเปล่า
เราถูกหลอกแล้วเจ้าเกิ
เฮ้ยโล่งอกเลยฉันโอ้ย
บ
ด้านซ้ายทุกคนครับมีคำว่าทักษะขึ้นมานะเหมือนก่อนหน้านี้จะไม่มีหรือเปล่าวะนี่เราสามารถที่จะปลดล็อกได้โดยใช้เพชรนะทุกคนเพื่อปลดล็อกตรงนี้นะครับแล้วอันนี้คืออะไรกบฏชั่วโมงเอสรีเบิร์ดล่ะเดิน <laughs> เดินมาเอเลี่ยนทำงานฉลามไปช่วยด้วยเร็วตอนนี้ก็มี Robux เหลือนะทุกคนครับจะมาซื้อนี่แล้วกันนะ Super Builder ที่จะซื้อตอนนั้นโอเคซื้อเลย
โอ้โหโยนอย่างนี้เลยอ่ะ
การก่อสร้างแบบหล่อเท่มาดูดิโอ้โห
โอ้โยนเลย
โอ้ยมีประโยชน์กว่าเอเลี่ยนอีกก็โธ
เออ
ตอนนี้ทุกคนครับบ้านหลังใหญ่แล้วนะครับก็เริ่มที่จะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะเป็นหลังสุดท้ายเริ่มจะสร้างแล้วกันนะครับก็จะเป็นไอ้นี่เขาชื่อว่าโรงแรมโอ้โห
โอ้ย มีโรงแรมอยู่แล้วพวกเรา
โอเคนี่มานึงอันนี้เสร็จแล้วนะครับบ้านหลังใหญ่โอเคมาสร้างโรงแรมต่อเลยคนงานไม่ต้องพักด้านซ้ายทุกคน reward ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะรับรางวัลนี้ได้เลยนะเหรียญหลายตัว 1.5 ทุกคนโอเคกดปลดล็อกนี่เลยตอนนี้ฉันสามารถ spin ได้แล้วนะทุกคนนี่มาดูซิว่าจะได้อะไรนะครับขอดีๆเหอะก่อนจบคลิปนี้ขอแบบ 500M เหมือนของฉลามได้ไหม
ไม่ได้หรอกเจ้ากบ
โอ้ยหรือไม่ก็ขอนี่ก็ได้ทุกคนบวก50สูงสุดก็คือมีคนงาน50คนเปอร์เซ็นต์การได้คือ 0.00221%
เฮ้ย ไว้ไหนไม่ต้องหวังหรอกอันนั้นน่ะ
ยิ่งก็ถูกหวยรางวัลที่1มาทุกคนอันนี้เรามาสุ่มเลยดูซิว่าจะได้อะไร
สุ่มเลย
ได้เงิน 50,000 ขอบคุณมากค่ะ แม่ทำอะไรดีจะว่าไปเป็นหัวหน้าคนงานนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะยืนเหนื่อยเนี่ย
ยืนเมื่อยเลยตากแดดร้อนก็ร้อน
โรงแรมแล้วนี่ถึงประมาณเกือบจะ 60% แล้วนะมาดูซิว่าจะสวยแค่ไหนอันนี้มันโรงแรมคนแคระหรือเปล่าวะเนี่ย
แย่แล้วเจ้ากบฉันไม่เห็นประตูเข้าโรงแรมเลย
นายสร้างโรงแรมยังไงเนี่ยไม่มีประตูเนี่ยฮะ
โรงแรมนี้เป็นแบบว่า signature ครับปีนขึ้นดาดฟ้า
เจ้ย
ขี่เฮลิคอปเตอร์ลงเลยครับผมโรงแรมนี้คนรวย โอเคทุกคนเสร็จแล้วนี่ไงทางเข้าบนดาดฟ้าจริงด้วยนะพวกนายดูดี
ไอ้ข้างในไม่มีอะไรเลยเอาไว้ใส่น้ำเป็นโอ่งชัวร์ๆแล้วมั้งเนี่ย
เออฉันว่า
โอ้นายอย่าพูดแบบนั้นเอาล่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้แล้วก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
อันต่อไปนี่มันคืออะไรอ่ะเจ้ากบ
ไหนดูเซียต่อไปก็จะเป็นวัดป่านะทุกคนครับ
เฮ้ยฉันว่าวัดป่านี่สร้างนานแน่นอนเพราะต้องปลูกต้นไม้ด้วย
เออ
อันนั้นคงไม่ต้องสร้างหรอกมั้ง
ฉันจำศีลแล้วบ๊ายบาย
เข้าวัดไปเลย